ค่ะเรียนขอเสริมข่าวที่เพิ่งเข้ามานิดนึงเนาะคุณธนัท
ครับ
เพิ่นว่าตอนนี้เอ่ออย่างที่บอกว่ามันเป็นสงครามแบบไฮบริดเนาะ
ครับ
แล้วก็มีการเอ่อพูดถึง ความ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องอาวุธนะคุณธนัทมันมีเรื่องการสร้างภาพลักษณ์การเอ่อสื่ออะไรต่างๆแล้วปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยทางอินฟลูเอนเซอร์ไม่ใช่เฉพาะของไทยเนาะ
ครับ ครับ
ที่แบบเราแห่ไปกันที่ชายแดนอะไรต่างๆเนี่ยบางอันก็ดีแหละไปช่วยบางอันก็ไปปลุกระดมความรู้สึกให้เกลียดชังแล้วก็ให้คนกัมพูชาเอ่อคนไทยเนี่ยไปทำร้ายแรงงานกัมพูชา
อืม
ก็มีคลิปออกมาแบบเอ่อไปลากลูกน้องนี่เป็นลูกจ้างแล้วมาตบเขาบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยปรากฏว่าภาพนี้มันแชร์ไปในหมู่เอ่อโซเชียลของกัมพูชาแล้วก็เป็นเด็กรุ่นใหม่ด้วย
ครับ
ก็มีการแชร์ต่อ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 กันแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็เริ่มมีการรณรงค์ให้คนต่างประเทศเนี่ยยุติการซื้อสินค้าไทยเพราะบอกว่ามีการทำร้ายร่างกายแรงงานกัมพูชาเนี่ยมันมันก็เป็นอีกกระแสไงคุณธนัทที่
อ่า
เราก็ต้องไปตามแก้นะเพราะว่าบางจุดเนี่ยเราเราก็ก็ทำจริงอ่ะคนไทยบางคนเลือดเลือดร้อนอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ถูกนะคะ
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยกระทรวงแรงงานกัมพูชาเขาถึงกับออกมาร้องทั่วโลกให้แบนสินค้าและบริการของไทยด้วยอันนี้เป็นล่าสุดนะคะอันนี้กลับมาเรื่องว่า
ครับ อืม
ข้อตกลงหยุดยิงเนี่ยดูเหมือนว่า มันก็ยังมีการละเมิดกันอยู่และต่างฝ่ายก็ต่างกล่าวหากัน
อืม
กัมพูชาก็ใช้เกมไหวด้วยการเปิดให้ผบ.สูงสุดของมาเลเซียเนี่ยเข้าไปสังเกตการณ์แต่นี้เผือกร้อนมันเหมือนโยนมาฝั่งไทยแล้วเพราะว่าเราก็โดนเขากล่าวหาเหมือนกันว่าคุณต่างหากที่ละเมิดข้อตกลงหยุดยิง
อืม
เพราะฉะนั้นคุณเนี่ยจะเปิดให้ฝ่ายสังเกตการณ์เข้าไปไหมอันนี้มันเป็นโจทย์สำคัญนะคะอันนี้ข้อที่มีการพูดกันเยอะซึ่งดิฉันพูดค้างไว้เมื่อเบรกที่แล้วเนี่ยก็คือเรื่องของ ทฤษฎีว่าด้วยการหยุดยิง <laughs> มีการพูดกันเยอะนะคุณธนัทแล้วก็มีการแชร์งานของอาจารย์ฟัวดี้พิสุวรรณเยอะเลยวันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานที่อาจารย์อ้างอิงบทความวิชาการเรื่อง How War End นะคะสงครามเนี่ยปกติมันยุติยังไงบ้างอาจารย์ก็ได้อธิบายงานของคุณริชาร์ดไอรอนแล้วก็ดาเมียนคิงส์เบอรีนะคะบอกว่า สันติภาพที่แท้จริงเนี่ย มันจะต้องไม่ได้มาจากการบีบแค่ภายนอกคือของไทยกับกัมพูชาเนี่ยเราเห็นเลยว่าทรัมป์บีบนะคุณธนัท
ครับ
เออเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยมันจะต้องมาจากความเข้าใจภายในแล้วก็ออกแบบกระบวนการที่แก้ปัญหาโครงสร้างได้จริงทีนี้ถ้าใครดูจากภาพที่รายการเราเนี่ยขึ้นเนี่ยมันจะมีภาพที่สามนะคะที่เป็นภาพสิบเอ็ดจุดยุทธศาสตร์ของไทยคือก่อนหน้านี้ไทยเรามองว่า
อืม
ก่อนที่จะเจรจาได้เนี่ยเราจะต้องสามารถที่จะ มีอย่างน้อยมีจุดยุทธศาสตร์สำคัญเพื่อเอาไปต่อรองมันที่เราเห็นที่รัสเซียกับยูเครนอย่างเงี้ยคุณธนัท
ครับ
เห็นไหมว่ารัสเซียเนี่ยพอเขาเห็นว่าเขาเอ่อพูดง่ายๆว่าเขาใหญ่กว่าอำนาจเหนือกว่าเนี่ยเขาก็จะเข้าไปในจุดยุทธศาสตร์สำคัญไว้ก่อนอันนี้ของไทยเนี่ยสิบเอ็ดจุดที่เราได้เนี่ยฉันขอให้ดูภาพที่สามประกอบด้วยเราจะมีช่องสายตะกูถูกไหมคะ
อือฮึ
แล้วก็ปราสาทตามเมืองทมอันนี้ที่เราขึ้นไปล้อมรั้วไว้นะคะไม่งั้นเนี่ยมันจะเอ่อเกิดปัญหาขึ้นมาอีกว่าเดี๋ยวประชาชนฝั่งเขาขึ้นมาแล้วก็มีกองกำลังจัดตั้งหุ้นเส้นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยมีปราสาทตาควายช่องจอมนะคะพยานยาวภูมะเขืออันเนี้ยที่เป็นผุสมอเอ่อเป็นจุดปะทะเดือดอยู่เมื่อคืนโดนตวนช่องอันม้าช่องบกสัตตโสมพระวิหารสิบเอ็ดจุดเนี่ยเราได้เปรียบแต่จุดภูมะเขือเนี่ยที่เมื่อคืนตลอดทั้งคืนเนี่ยรับมือกับการโจมตีของกัมพูชาคือเขาเนี่ยจะได้เปรียบตรงที่ว่าเขาเป็นนักรบเท้าเปล่าเนาะเป็นนักรบทหารป่าอย่างเงี้ยเขาก็ชำนาญพื้นที่มากเขาก็จะใช้วิธีใช้อาวุธเล็กแล้วก็ยิงจู่โจมเข้ามาแล้วก็มีการเอ่อเรียกว่า
อืม อืม ครับ
เราก็เลยต้องใช้เครื่องบินรบขนาดใหญ่นะคะไปตัดด้านหลังว่าอย่างนั้น
ครับ อืม
อันนี้ไอ้จุดเนี้ยแหละค่ะที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญด้านสงครามเนี่ยเขาก็ มองว่าเนี่ย แบบเนี้ยต่างฝ่ายก็ต่างที่จะไม่ได้เหมือนยึดข้อตกลงหยุดยิงจริงเพราะว่าคุณไม่ได้แก้ปัญหากันที่รากเหง้านะคะ
อืม
แล้วไอ้สิ่งที่ส่วนมากเนี่ยการเจรจามันซับซ้อนคือแรงผลักจากภายนอกเมื่อวานเราเห็นจีนใช่ไหมเราเห็นสหรัฐอเมริกาและที่ดิฉันงงมากคือฝรั่งเศสไม่รู้มาจากไหนเนี่ย
ครับ
ก็มีการตั้งคำถามเหมือนกันว่าโอ้โหฝรั่งเศสต้องการผลประโยชน์ทางทะเลบริษัทของฝรั่งเศสด้วยหรือเปล่าเพราะตัวเองไม่ได้อยู่ในโต๊ะแต่ตัวเองรีบโทรศัพท์เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นการมองในแง่ร้ายต่อฝรั่งเศสนะแต่
อืม ครับ
มันก็มีหนังสือเล่มนี้ชี้ชัดเลยบอกว่า เอ่อ How War Ends เนี่ยเขาบอกเลยปกติมหาอำนาจเนี่ยจะเข้ามาใช้การกดดันเนี่ยแหละและใช้เครื่องมือเศรษฐกิจนะคะ เอ่อแล้วก็เครื่องมือความมั่นคงเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
การเจรจาแบบนี้พูดง่ายๆว่ามันก็ไม่ยั่งยืนไงคุณธนัทเพราะมันไปอยู่ภายใต้แรงจูงใจ
ครับ
ข้อตกลงทางเศรษฐกิจและที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นแบบกรณีที่หนังสือเล่มนี้พูดคือกลุ่ม
อืม
อาร์ ยู เอฟ ในเซียร่าลีโอนโอ้ปะทะกันเดือดเลยแล้วก็มาบอกว่าอ่าเดี๋ยวหยุดยิงหยุดยิงแต่ท้ายที่สุดเนี่ยมันเป็นกลยุทธ์เพื่อซื้อเวลาเท่านั้นเองเพราะว่าอะไรเพราะว่า
ครับ
กลุ่มพวกนี้เวลาซื้อเวลาเดี๋ยวคุณก็ไปฟื้นฟูอาวุธแล้วก็ไปฟื้นฟูทรัพยากรขึ้นมาเพราะฉะนั้นอันนี้แหละค่ะ มีการมองว่าทั้งไทยทั้งกัมพูชาเนี่ยต่างฝ่ายต่างรักษาผลประโยชน์
ครับ
หรือ จริงๆต้องการฟื้นความสัมพันธ์จริงๆหรือแค่ป้องกันแรงกดดันจากนานาชาติทางการค้าที่กดดันเข้ามาชั่วคราวค่ะ
ครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปต่อดูกันเรื่องของสิ่งที่หลายคนเรียกร้องนะครับว่าเราควรจะดำเนินการอย่างไรเห็น ร้านสะดวกซื้อปั๊มน้ำมัน ร้านบ้านเรือนประชาชนของเราเนี่ยถูกทำลายประชาชนบาดเจ็บเสียชีวิตกันนะฮะมากมายเกิดขึ้นจากน้ำมือของใครต้องทวงถามความรับผิดชอบกันอย่างไรนะครับก็มีคำที่เรียกว่าอาชญากรสงครามก่ออาชญากรรมสงครามขึ้นนะครับ ก็ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็ไม่ต้อง มีคำถามแล้วว่ามันละเมิดมันเข้าข่ายอาชญากรรมสงครามหรือไม่การโจมตีพลเรือนโดยเฉพาะด้วยใช้อาวุธหนักเนี่ยนะฮะ อย่างจรวดอย่างระเบิดก็แน่นอนนะฮะเข้าข่ายแน่นอนอาชญากรรมสงครามเนี่ยตามประวัติศาสตร์นะครับก็มีการลงโทษกันมาตั้งแต่ ยุคหกร้อย ห้าร้อย หกร้อยปีมาแล้วนะครับแต่ว่าช่วง ปีพันแปดร้อยหกสิบสามนะครับเริ่มที่จะมีลักษณะของความชัดเจนยิ่งขึ้นใครที่คนไทยทุกคนนะครับโดยเฉพาะคนกรุงเทพต้องรู้อยู่แล้วล่ะถนนอังรีดูนังก็เป็นชื่อของนักธุรกิจชาวสวิตเซอร์แลนด์นะครับผู้ที่ได้เป็นผู้ผลักดันนะครับตีพิมพ์หนังสือเรียกร้องลดความสูญเสียในการทำสงครามก็เป็นที่มาของอนุสัญญาเจนีวานะครับอนุสัญญาเจนีวาเนี่ยเป็นชุด ข้อตกลงระหว่างประเทศอนุสัญญาเจนีวามีสี่ฉบับฉบับแรก หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ ไล่มาเรื่อยๆจนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ก็จะมีรายละเอียดของแต่ละฉบับเนี่ยแตกต่างกันไปนะครับอันของฉบับแรกนี่ก็ทั่วไปนะครับเรื่องของ ผู้ทหารทหารที่รับบาดเจ็บ ผู้รักษาพยาบาลนะครับก็รวมเป็นกลุ่มอนุสัญญาเจนีวาก็มีการระบุมานะครับจนกระทั่งในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองหลังจากนั้นเป็นครั้งแรกก็เป็นการดำเนินคดีระหว่างประเทศครั้งแรกกับอาชญากรสงครามก็คือตามที่นูเรมเบิร์กของเยอรมนีนั่นเองนะครับฝ่ายพันธมิตรก็ตั้ง ตั้งศาลขึ้นมาเพื่อไต่สวนแล้วก็ดำเนินคดีกับอาชญากรสงครามซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นชาวเยอรมันเยอรมันนั่นเองนะครับก็เป็นไล่เรียงกันมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับเรายึดถือก็คือธรรมนูญกรุงโรมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด แต่ว่ามีผลบังคับใช้จริงๆน่าจะเป็นปี สองพันสอง นะครับต้องต้องมีกระบวนการให้สัตยาบันอะไรต่างๆนะครับก็กำหนดไว้อาชญากรรมสงครามคืออะไรนะครับก็คือเมื่อเกิดเหตุการณ์ขัดกันทางอาวุธไม่ถึงขั้นประกาศสงครามนะครับอย่างกรณีของไทยกับกัมพูชานี่ก็ถือว่าเป็น armed conflict แล้วการขัดกันทางอาวุธมีการตั้งใจยิงโดยที่ไม่เลือกหน้านะครับยิงเข้าใส่พลเรือนผู้ไม่ใช่ทำการรบแม้แต่ยิงเข้าใส่ทหารแต่ว่ายิงแบบผิดหลักการหลักกฎหมายมนุษยธรรมที่ ให้ได้สัดส่วนเนี่ยคือยิง ยิงยิงกองพันเนี่ยแต่ใช้อาวุธที่เป็นระดับ ระดับใหญ่เลยเนี่ย
ค่ะ
มากเกินไปเกินความได้สัดส่วนเนี่ยก็ถือว่า ก่ออาชญากรรมสงครามแล้วเพราะมันผลกระทบไปถึงพลเรือนด้วยนะครับการตั้งใจยิงเป้าหมายแล้วก็กระทบไปยังบ้านเรือนพลเรือนการใช้สงครามเกินธรรมเนียมสงครามก็คือผิดหลักไปอย่างเช่นอาวุธเคมีอาวุธชีวภาพแก๊สพิษต่างๆการใช้โล่มนุษย์นะฮะนะก็เป็นส่วนหนึ่งที่
อืม
เป็นเข้าข่ายก่ออาชญากรรมสงครามเช่นกันนะเราจะเห็นภาพก็ ใช้พื้นที่การตั้งยิงในพื้นที่ชุมชนเมืองอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามยิงแล้วก็มีรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนชัดเจนว่า กัมพูชา ได้ก่ออาชญากรรมสงครามและผู้กระทำความผิดเนี่ยไม่ใช่เฉพาะผู้ที่ลงมือเท่านั้นนะครับทหารที่ยิงกดปุ่มยิงหรือว่า
อือฮึ
หรือว่าเป็นผู้ลั่นไกลปืนเนี่ยผู้สั่งการหัวหน้าก็ ก่ออาชญากรรมรุกรานเท่ากับระดับผู้ระดับผู้ปฏิบัติการเช่นกันนะครับแล้วคราวนี้ จากธรรมนูญกรุงโรมนะครับก็เป็นเหมือนกฎหมายใช่ไหมล่ะ กฎหมายที่จะ
ค่ะ
ควบคุมดูแลเรื่องนี้ผู้ที่จะดำเนินการก็คือ ตามธรรมนูญกรุงโรมก็คือศาลอาญาระหว่างประเทศชื่อย่อว่า ไอ ซี ซี ตั้งที่อยู่กรุงเฮกเหมือนกับ ไอ ซี เจ นั่นแหละครับนะครับ ใครจะดำเนินการได้ใครที่อยู่เข้าข่ายรัฐภาคีแน่นอนใครที่ให้สัตยาบันเป็นภาคีกัมพูชาเขาเป็นนะครับกัมพูชาเขาเป็นของเรานี่ไม่ได้ให้สัตยาบัน แต่มันมีช่องให้ ว่าสามารถรับรองเขตอำนาจศาล ไอ ซี ซี ได้เฉพาะกรณีเฉพาะเหตุทีนี้มันเกิดขึ้นในดินแดนไทยเพราะฉะนั้นช่องทางนี้ชัดเจนนะครับไฟเขียวได้ในการดำเนินการ นะครับแล้วก็พอดำเนินการไปแล้วขั้นตอนโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นการรวบรวมข้อมูลเมื่อยื่นฟ้องไปแล้วที่ ที่สำนักงานอัยการของ ไอ ซี ซี นะครับก็จะมีการรวบรวมข้อมูลหลักฐานเอาทั้งทุกฝ่ายมานะฮะแล้วก็เปิดการสืบสวนเพิ่มเติมเมื่อมีมูลแล้วอัยการเขาก็จะ ยื่นให้ศาล ไอ ซี ซี เนี่ยผู้พิพากษา ออกหมายจับนะฮะหากศาล ยอมรับก็ออกหมายจับส่งไปยังรัฐภาคีเมื่อนำตัวบุคคลนั้นมาได้ก็ดำเนินการไต่สวนในชั้นศาลนะครับแล้วก็ไล่เรียงกันไป จนกระทั่งไปถึงการลงโทษนะครับอาจจะ ยึดหลักกฎหมายระหว่างประเทศมีการชดใช้ค่าเสียหายจับกุมคุมขังหรืออะไรก็ว่าไปนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นแล้วใครจะเป็นผู้เจ้าภาพเนี่ยผมก็ยังมองว่าน่าจะเป็นรัฐนะครับรัฐไทยซึ่งเท่าที่ผ่านมากระทรวงการต่างประเทศก็ให้ข่าวว่าทางกรมสนธิสัญญากำลังดูเรื่องนี้อยู่แต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนนะครับว่าจะดำเนินการอย่างไรอยู่มาเสียงเรียกร้องมันมากจริงๆแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมันชัดเจนนะครับอย่างกรณีอย่างเช่นปัจจุบันเนี่ยหากมองไปรอบตัวนะครับเราก็จะเห็นตัวอย่างอย่างเช่นกรณีของ ยูเครนนายวลาดิมีร์ปูตินประธานาธิบดีของรัสเซียนะครับก็ถูก ออกหมายจับโดย ไอ ซี ซี มาสักสองปีแล้วนะเวลาเดินทางไปไหนนี่ก็จะต้องดูเรื่องของ
ค่ะ
ประเทศนั้นๆว่าจะ ปฏิบัติตามหมายจับหรือไม่นะครับจะเดินทางไปไหนก็ต้องคอยดูนะฮะว่าประเทศที่เป็นเจ้าภาพจะเดินทางไปเนี่ยเขาจะบังคับใช้ หมายจับหรือไม่แต่มันก็เป็นประเด็นการเมืองเหมือนกันนะครับอย่างกรณีของ รัฐบาลรัฐบาลอำนาจนิยมอย่างฮังการีนะครับเขาก็ไม่พอใจนะครับก็พยายามจะเรียกว่าคัดค้านนายเบนจามินเนทันยาฮูก็เหมือนกันก็ถูกออกหมายจับก็คัดค้านเรื่องนี้เหมือนกันซึ่งนายโดนัลด์ทรัมป์ก็เล่นด้วยนะครับก็ขู่เหมือนกับไปทัดทานอำนาจศาลนะครับคืออาจจะด้อยเรียกว่าด้อยค่าก็ว่าได้นะครับว่าเป็นอำนาจทางการเมืองมีการแทรกแซงเพื่อเป็นเครื่องมือทางการเมืองอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็เป็นสิ่งที่สำหรับกรณีของไทยเนี่ยน่าจะเป็นใช้ เพื่อ ยึดหลักยึดโยงที่เราพยายามยึดมั่นมาตลอดนะครับว่าเราเนี่ยเคารพกติกาสากล ในการดำเนินการอาชญากรรมสงครามเนี่ยเป็นหนึ่งในสี่อาญาระดับนานาชาติที่ร้ายแรงนะครับก็มีอาชญากรรมต่อมนุษยชาติการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะครับแล้วก็การรุกรานทางสงครามเป็นต้นเนี่ยกัมพูชาก็มีบุคคลที่เคย
อืม
เคยก่อเหตุแล้วก็ต้องคดีเหล่านี้มาแล้วนะครับก็เป็นพลพรรคของเขมรแดงใช่ไหมฮะในอดีตที่เราติดตามข่าวกันมามีการไต่สวนมีการดำเนินคดีโดยศาลอนุญาโตตุลาการที่ตั้งโดยสหประชาชาติขึ้นมาก็เป็นนี่แหละครับอาชญากรรมสงครามแล้วก็การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่ทำให้ชาวกัมพูชาเนี่ยเสียชีวิตเป็นสองล้านอาจจะมากถึงสามล้านซะด้วยซ้ำนะครับตามตัวเลขที่ประเมินกันมาก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราจะยึดหลักตรงนี้ได้เราก็ต้องนำหลักฐานที่
ค่ะ อืม
โยงใยไปถึงถึงผู้สั่งการที่ทำให้ก่ออาชญากรรมสงครามนะครับแล้วก็นำเรื่องนี้ไปสู่ ระดับนานาชาติตีแผ่ให้ให้ได้ทราบกันอย่างน้อยๆนะครับบทสรุปต่างๆที่ออกมาหลักฐานต่างๆที่มีมาต้องทำให้กระจ่างเพื่อที่จะทำให้ เข้าสู่สายตาประชาคมโลกครับนี่ก็เป็น
ค่ะ
นิวส์ไฮไลท์สำหรับเช้าวันนี้ครับ
News Highlight.